วิธีเชื่อมต่อตัวตนที่แท้จริงของเราทำแบบนี้ค่ะทุกคน การเชื่อมต่อ Higher Self หรือจิตของเรานะคะ หนทางเดียวที่เราจะเชื่อมต่อกับเขาได้ดีที่สุดนั่นก็คือการที่เราทำสมาธิ การที่เราทำสมาธิให้จิตของเราสงบใจได้มากที่สุด แล้วเราก็ส่งคลื่นพลังงานด้านดี พลังงานสูงให้เขานะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะคะ เราสั่งอะไรเข้าไป เขามีหน้าที่จัดการให้เราทุกอย่าง หน้าที่ของเราก็คือเราจงฟังนะคะ ฟังสัญญาณที่เขาจะส่งมาให้ รักษาอารมณ์ระหว่างนั้นที่เรายังไม่ได้คำตอบนะคะ แล้วก็ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เมื่อได้สัญญาณมา นี่คือการเชื่อมต่อขณะเดียวกันนะคะทุกคน เราจะต้องอยู่ในพลังงานที่ดีเท่านั้น พลังงานสูงๆแบบนี้เท่านั้นนะคะ เราถึงจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่ถ้าเรานะคะ เผลอมีพลังงานลบ ความคิดลบ หรือเจอเหตุการณ์เรื่องราวลบๆแล้วเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์เราได้นะคะ สิ่งที่เราได้รับจากจักรวาลก็จะเป็นเรื่องราวที่ลบๆเช่นกันค่ะ ฉะนั้นเราจึงจะต้องรู้ให้ทันอารมณ์ มีสติ การฝึกสติจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรฝึกในทุกๆวันด้วยการทำสมาธิ สังเกตอารมณ์และความรู้สึก ถ้ารู้สึกดีไปต่อ ถ้ารู้สึกไม่ดี จะต้องกลับมาที่ตัวเอง เช็ค สิ่งที่ไม่ดีมันหมายความว่ายังไง แล้วเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นความรู้สึกดีได้ยังไง นั่นคือหน้าที่ของเราที่เราสามารถจัดการตัวเราได้ค่ะ